กินกันแล้วแล้วค่ะท่านผู้ชม พอดีป้าปูมาหลาดนัด มันก็ไม่ใช่อย่างไรในของบ้านเราอ่ะ ยังแต่ของฝรั่งทั้งเพ ถึงก็เหนื่อยแล้ว ก็เลยแวะเข้ามากินข้าว เป็นปลาแซลมอนกับอะไรนะป๊า potato นะ potato หัวมันนะ มันฝรั่งนี่ค่ะ ไม่รู้หรอยไหม ลองกินแลก่อน
Not your style.
โอเค มันไม่ใช่กับข้าวบ้านเรานะ มันจืดอย่างเดียวนะ
This is the closest to sushi before you cook the salmon.
ถ้ามีป้าปูถามว่าหรอยไหม <laughs> ตอบไม่ถูก ไม่รู้ตอบว่าพรือดี มันจืดไง แต่ได้หน่อหรือปลีสดอันได้ละ อาจจะได้ ปลาแซลมอนกับหัวมัน คือหลาดนัดบ้านเขาเหมือนกับบ้านเราเลยค่ะ เหมือนกันเลย ตอนแรกป้าปูคิดว่าจะมีของแบบว่ากับข้าวไทยหรือว่าเป็นผักไทยอะไรไทยนะ หรืออาหารไทยนะ เป็นพวกส้มตงส้มตำ ไม่มีค่ะ ป้าปูไม่เลย มีแต่ของฝรั่งอย่างเดียว ก็เนี่ยก็เลยเหนื่อยก็แวะมากินก่อน รองท้อง มันฝรั่งต้ม แล้วก็ราดด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ บิ๊กใช่ไหม <laughs> อยากแกงส้มค่ะ แกงส้มไอ้นั่นน่ะ แกงส้มสับปะรด Or maybe later I go to buy สับปะรดอะป๊า and make แกงส้ม แกงส้มกับปลาแซลมอน ปลาแซลมอนยังอยู่ค่ะที่บ้าน นึงก็แกงส้มใส่สับปะรด เดี๋ยวจะจัดวันนี้ ไม่ร้อยเลย ไปก่อนแล้วค่ะท่านผู้ชม